สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูแบมอีกแล้วนะคะ กับเรื่องทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะซึ่งในตอนแรกนะคะเราอยู่กับการพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสค่ะ ซึ่งนี่จะเห็นได้ว่านะคะคุณครูได้สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากขึ้นนะคะ ก็คือ เราจะมีด้านประกอบมุมฉากนะคะประกอบด้วย A และ B ด้านตรงข้ามนะคะเป็น C นะคะ บ่อยครั้งนะคะเราจะเห็นได้ว่า ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะมีสูตรก็คือ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เท่ากับ c กำลังสองแต่เราไม่รู้นะคะว่ามันมาได้ยังไง ดังนั้นนะคะวันนี้เรามาพิสูจน์กันค่ะ ค่ะในการพิสูจน์นะคะเราจะต้อง นำสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะด้านประกอบ A และ B ด้านตรงข้ามเป็น C นะคะทั้งหมด4รูปมาประกอบกันค่ะประกบกัน ให้อยู่ภายในสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะเราก็จะได้รูปดังนี้นะคะนั่นก็คือการที่เราเอาสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะมาประกบกันทั้ง4รูปนะคะก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่แต่ละด้านนะคะยาวก็คือ A บวก B นี่แต่ละด้านก็ยาว A บวก B นะคะตรงนี้ก็ A บวกกับ B นะคะ และนะคะตรงนี้ก็คือ A บวก B แล้วนะคะแล้วก็เราจะเห็นเนี่ย สี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านในนะคะ ที่มีความยาวด้านเท่ากับ C นะคะแต่ละด้านยาวเท่ากับ C แล้วก็เราจะเห็นได้ว่าพื้นที่นี้ก็คือ C คูณ C เท่ากับ C กำลังสองก็คือพื้นที่ภายในสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นะคะ ซึ่งมีพื้นที่เท่ากับ c กำลังสอง เราก็มาทำการ เลื่อนขนานกันค่ะ ซึ่ง เราการเลื่อนขนานนะคะ ก็ทำได้ดังนี้ค่ะ ค่ะหลังจากเราทำการเลื่อนขนานมาแล้วนะคะเพื่อความง่ายขึ้นเราก็มา ระบายสีนะคะเป็นตัวของ สามเหลี่ยมมุมฉากของเรานี่ครูจะระบายเป็นแบบนี้นี่ คือตัวสามเหลี่ยม ที่เรามาประกบกันนะคะนี่สี่รูปนี่ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราเลื่อนขนานนี่ก็จะอยู่ในรูปของแบบนี้ รูปนี้เลยนะคะ นี่ระบายสีไปเลย เมื่อเราเลื่อนขนาดแล้วนะคะเราจะได้รูปแบบนี้ ขึ้นมา นี่เราจะได้รูปแบบนี้ขึ้นมานะคะเราจะเห็นเลยนะคะว่านี่ ที่เป็น ว่างเนี่ยก็คือเราจะเห็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ที่ มีความยาวด้านเท่ากับ a ก็คือ a คูณ a เท่ากับ a กำลังสองเห็นไหมรูปนี้เราจะได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะขึ้นมาหนึ่งรูปและเห็นไหมตรงนี้ที่ว่างอยู่ไม่ได้แรงเงา ที่ว่างอยู่ไม่ได้แรงเงา ก็คือเห็นไหมเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหม เป็นเพราะว่าด้าน เท่ากัน ดังนั้นก็คือ เราจะได้พื้นที่ตรงนี้ก็คือ b คูณ b เท่ากับ b กำลังสอง นี่เราจะได้แบบนี้แล้วหลังจากนั้นเรามาดูกันค่ะว่าทั้งสองรูปเนี่ย มันมีอะไรที่เป็นข้อสังเกตบ้าง ก็คือนี่ ตรงนี้ใช่ไหมคะเป็น c กำลังสองคือช่องที่ว่างอยู่ คือสี่เหลี่ยมภายในที่เราไม่ได้ระบายสีลงไปนี่ก็คือ c กำลังสอง แต่ในรูปนี้นะคะก็คือ b กับที่ไม่ได้ ระบายสีนั่นก็คือมี2ช่องนั่นก็คือ b กำลังสองแล้วก็ a กำลังสอง เราจึงสรุปได้ว่าเนี่ยนี้ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ ที่ไม่ได้ระบายสีก็คือตรงนี้ c กำลังสอง นี่ก็ตรงนี้คือ a กำลังสองบวก b กำลังสองส่วนรูปนี้ก็คือ c กำลังสอง เราก็ได้สูตรมาดังนี้นะคะ เนี่ยเราจะเห็นข้อสังเกตก็คืออันที่เราไม่ได้ระบายสี แต่เมื่อเราเลื่อนขนาดนี้ a ความยาวด้านก็เท่าเดิมนะ a บวก b เท่าเดิมของรูปใหญ่ก็คือเท่าเดิมเลย ก็คือ เราก็จะได้รูปนี้ออกมานะคะก็คือตามสูตรที่ว่า ดังนี้ค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าที่เราพิสูจน์เนี่ยก็คือ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนี่ยเท่ากับนี่ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเลยก็คือ a กำลังสองบวก b กำลัง สองเท่ากับ c กำลังสองนี่ตามรูปนี้เลยก็คือ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยจะทำได้แค่สามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้นนะคะอย่าลืมนะคะทุกคนสามเหลี่ยมมุมฉากเท่านั้น ค่ะก็คือ อีกอย่างนะคะเราก็สามารถหาสูตรของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะได้โดยแค่มีรูปนี้รูปเดียวก็สามารถหาได้ก็คือพื้นที่ที่แรงเงาก็คือพื้นที่ ที่แรงเงา นะคะ เท่ากับ c กำลังสอง นี่ เท่ากับ c กำลังสองก็เท่ากับ สี่เหลี่ยม A B C D ลบกับ นี่รูป สามเหลี่ยมสี่รูป นี่จะได้แบบนี้ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือเท่าไหร่คะ ด้านคูณด้านใช่ไหม ด้านแต่ละด้านคือ a บวก b ใช่ไหม ก็ได้เป็น a บวก b กำลังสอง d ทั้งหมดกำลังสองลบกับ พื้นที่ของสามเหลี่ยม นี้นะคะ ก็คือ มีทั้งหมด4รูปก็เอา c คูณกับพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูง นี่จะได้ดังนี้ ออกมา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้แยกมาเลยเป็น a กำลังสอง บวก 2ab บวกอะไรคะ b กำลังสองลบกับ ตัดได้นะตรงนี้ นี่2ก็เป็น 2a b นี่ลบกันตรงนี้ตัดได้ ก็จะเท่ากับ a กำลังสอง บวกกับ b กำลังสองนี่เราก็ได้พื้นที่ที่เราแรงเงาไปเท่ากับ c กำลังสอง นี่เราก็จะได้สูตรนี้ออกมานะคะ ถ้าเราไม่คิดแบบนี้เราไม่เลื่อน ขนานเราก็จะได้ คิดเป็นสูตรนี้ออกมานะคะ ได้เหมือนกันได้เหมือนกันนี่ ได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะคิดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เราไปเจอการพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสกันนะคะ ต่อไป ค่ะเรามาอยู่กันกับการพิสูจน์บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ บทกลับของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ถ้ากำลังสองความยาวของด้านด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะคะ เท่ากับผลบวกของกำลังสองของความยาวของด้านอีกสองด้านของรูปสามเหลี่ยมนั้นนะคะ แล้วรูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราก็สามารถพิสูจน์ได้ดังนี้ค่ะ การพิสูจน์นะคะก็เราก็ สร้างรูปมา2รูปนะคะ แล้วก็กำหนดให้สามเหลี่ยมรูปแรกนะคะ สามเหลี่ยม ABC นะคะ มี ด้าน A นะคะ มีความยาว C หน่วย และด้าน BC นะคะ มีความยาวเท่ากับ A หน่วย และด้าน CA นะคะมีความยาวเท่ากับ B หน่วยจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองค่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะเรามาพิจารณา2รูปนี้กันเลยนะคะ ก็คือ จากรูปนะคะเราจะเห็นได้ว่า CA เนี่ยเท่ากับ B หน่วย และ FE เนี่ยเท่ากับ B หน่วยเช่นกัน ก็จะได้ จากรูป จะได้ว่า AC เนี่ย เท่ากับ ด้าน FE ก็คือกี่หน่วยคะ B หน่วย และด้าน อะไรคะ BC เท่ากับ รูปที่2ก็คือ DF เท่ากับ A หน่วย จะได้แบบนี้แล้ว นี่เราจะเห็นว่า ได้มาแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะพิจารณา สามเหลี่ยม ABC นะคะ จะได้ อะไรคะ C กำลังสองเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลัง สองตาม ทฤษฎีบทพีทาโกรัสที่ได้ตั้งมาตรงนี้เลยนะคะ ก็คือที่จากที่เขากำหนดมาให้นะคะ และ จาก สามเหลี่ยม นะคะ D F E นะคะจะได้ อะไรบ้างเราได้อะไรมาแล้ว FE นะคะแล้วก็ DF มาแล้วก็คือ ในของ ความยาว A หน่วยแล้วก็ B หน่วยแล้วก็ A หน่วยใช่ไหมคะเราก็ได้มาแล้วก็คือเราแทนลงไปเลยนะคะ ก็คือ FE เนี่ยเท่ากับ B หน่วยแล้วก็ DF เนี่ยเท่ากับ A หน่วย กำลังสองบวก B กำลังสองไปเลย และตรงนี้ด้านนี้ก็คือ DE เนี่ยก็คือ DE กำลังสอง เราก็จะได้เป็น DE กำลังสองเท่ากับ DF กำลังสองบวกกับ FE กำลังสองเนี่ย แต่เราแทนโดยการใช้เป็นหน่วยเข้าไปแล้วนะคะ ก็คือจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยตรงนี้เราจะได้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสออกมานะคะก็จะได้ จะได้นี่ DE กำลังสองเนี่ยเท่ากับ c กำลังสองจากกฎการเท่ากันนะคะ นี่ตรงนี้ก็คือจะได้สมบัติการเท่ากันก็คือด้านหลังเหมือนกันละนี่ตรงนี้จะเท่ากันเลย นั่นคืออะไรคะ เราเอากำลังสองออกก็คือเป็น DE เท่ากับ Z นะคะ เราจะได้แบบนี้หลังจากนั้นนะคะ ดังนั้น สามเหลี่ยม DFE คล้ายกับสามเหลี่ยม ABC เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็อันเดียวกันเลย มาจากอะไรคะ หลัก SSS ก็คือ ใส่ใส่ใส่ก็คือด้าน ด้าน ด้านนะคะ นี่เราก็จะได้รูปนี้ออกมา จะได้ว่าจะได้ DF มุม DFE นะคะ เท่ากับมุม AC ขออภัยค่ะ จะได้เท่ากับ BCA นะคะ มุม BCA เท่ากับกี่องศาคะ 90 เพราะว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนี่ตามที่ตรงนี้ได้กำหนดไว้เลย ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก 90 องศาทั้งสองรูปเลย หลังจากนั้นสรุปได้ว่าดังนั้น สามเหลี่ยม ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากที่อะไร ที่ BC มุม BCA เท่ากับ 90 องศา ซึ่งเป็นมุมฉาก และ สามเหลี่ยม D F E เป็น รูป สามเหลี่ยม ฉากเหมือนกัน ที่อะไรที่ มุม D F E เท่ากับ 90 องศา ซึ่งเป็นมุมฉากนะคะ สรุปได้ว่าถ้าสามเหลี่ยม 1 มีความยาวด้าน ABC และ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ c กำลังสองแล้วสามเหลี่ยมนั้นเป็นสามเหลี่ยม มุมฉาก เราก็จะได้แบบนี้ จะได้เรียกว่าสองรูปเนี่ย เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน